ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันในคลิป แรกของหนังสือนะครับ ลงไปก่อนหน้านั้นเป็นสูตรนะครับ สูตรหลักสิบล่าง2สูตรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเป็นหนังสือบังเอิญนะครับ สือบังเอิญก็เข้ามา3งวดติดนะครับ หน้าปกนะครับวันนี้ให้7กับ4นะครับ7กับ4ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน นะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บังเอิญนะบังเอิญ หน้าปกนะครับให้7กับ4นะครับ7กับ4ก็มี72 73 76 78นะครับ43 46 47 48นะครับ วันนี้นะครับงวดที่แล้ว3กับ5นะครับแอดบอกชอบ5นะครับ แอดชอบ5ก็เข้าไปที่52กับ50นะครับ แต่จับคู่ไม่ผ่านนะครับจับคู่ไม่ผ่าน จับคู่ไม่ผ่านนะครับ53นะครับตามจริงถ้าเรียงหลักหน่วยมาก็จะเข้านะครับ52 56 58 59แบบนี้นะครับอันนี้เขา จับคู่แบบไหนไม่รู้นะครับก็หลุดไปนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็ให้4กับ8นะครับออก3 2 4 2 6นะครับ ก็ ก่อนหน้านั้นนะครับออก2 4 6นะครับ91นะครับให้7กับ4นะครับ ออก4 6นะครับ วันนี้7กับ4นะครับ7กับ4ก็มาหน้าปกหน้าแรกเลยนะครับ เพชรศรีวิชัยนะครับเพชรศรีวิชัย4 2 7 3นะครับ ดึงเด่นมาที่7กับ3นะครับ เม็ดเดียวให้7นะครับ รู้สึกว่างวดที่แล้วจะเข้านะงวดที่แล้ว น่าจะดึงเด่นมาที่5นะครับ งวดที่แล้วดึงเด่นมาที่5นะครับเข้า52ด้วยนะครับ ดึงเด่นมาที่5ครับเข้า52นะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับก็เข้าไปที่24นะครับ324 26นะครับเข้าไปที่24นะครับ ครับ งวดออก324นะครับ เข้ามา2งวดติดแล้วมาดูงวด นี้46 46นี่ไม่เข้านะครับ เข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับ อาจารย์เพชร ศรีวิชัยนะครับ เด่นบนเดินดีนะครับ มา1ตัวนะครับหลัก เข้าหลัก10นะครับงวด246นี้ก็อยู่หลัก10นะครับอยู่หลัก10งวดที่แล้วนะครับ852 50นะครับ ก็เข้าไปที่ทั้ง5แล้วก็2นะครับ จึงเด่นมาที่5ผ่านนะครับ สำหรับเพชรศรีวิชัยนะครับ3งวดติดนะครับ3งวดติด เด่นบนนะครับเด่นบน ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ แคปไว้นะครับ แคปไว้ดูนะครับแคปไว้ดู อาจารย์เพชรศรีวิชัยนะครับ5ดาวนะครับ5ดาวให้847นะครับ847มุ่งหวังจอใจนะครับให้8กับ4นะครับดึงเด่นมาที่8นะครับ เพชรศรีวิชัยนะครับ4273นะครับ หน้าปก ให้ที่4กับ7นะครับเราก็เน้นไปที่4กับ7นะครับ4กับ7ก็ให้เน้นไปที่4กับ7นะครับงวดนี้ หน้าปกเขาให้มา4กับ7นะครับ ก็ ถัดมาเลยนะครับถัดมา เป็นของสิงห์เมือง สิงห์เมืองสายนะครับ สิงห์เมืองสาย ให้1กับ8นะครับ1กับ8งวดที่แล้วให้6กับ5นะครับ เข้าไปที่52นะครับสิงห์เมืองสายนะครับงวดที่แล้ว อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ 8 5 2 0นะครับ เข้าไปที่52นะครับ เข้าไปที่52สิงห์เมืองทรายนะครับ อาจารย์โคราชก็เข้าไปที่25นะครับคู่เงิน ก็แคปไว้นะครับแคปไว้ สำหรับ ของอาจารย์โคราชครับ ก็สิงห์เมืองทรายนะครับสิงห์เมืองทราย1กับ8นะครับ1กับ8เดี๋ยว ดูงวดก่อนหน้านั้นก่อนนะครับว่าเข้าไหม ตัวเด่นเข้านะครับตัวเด่นเข้า นี่ตัวเด่นงวด324ครับ324อาจารย์โคราชหลุดนะครับอาจารย์โคราชหลุด แล้วก็งวดที่ออก246นะครับ246นี้ดับนะครับสิงห์เมืองทรายดับ อาจารย์โคราชเข้าไปที่4นะครับแต่ไม่มี46แคปไปดูนะครับ เยี่ยมน็อกแชมป์47นะครับ47งวดนี้นะครับ เต็งไปที่4กับ7นะครับ นิวัฒน์ภูหลวงนะครับนิวัฒน์อาจารย์นิวัฒน์ภูหลวง เด่นบนเดินดีนะครับ ก็ชนกันไปที่7นะครับงวดนี้ ชนกันไปที่7นะครับ งวดที่แล้วแอดบอกชนกันที่5นะครับ นี่แอดบอกชนกันที่5นะครับ3กับ5นะครับ นิวัฒน์ภูหลวงนะครับชนกันที่5นะครับงวดที่แล้ว วันนี้ชนกันที่7นะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ ไปนอนกอดไว้ก่อนนะครับ7อะไรนะครับ น้องงวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดก่อนหน้านั้น4กับ8นะครับ4กับ8ชนที่4นะครับออก3 2 4นะครับ3 2 4 2 6นะครับ ก็เข้าไปที่4นะครับชนที่4ดูงวดที่ออก2 4 6 9 1นะครับ7กับ4นะครับ ชนกันที่7นะครับแต่7ไม่มานะครับงวดนี้ ก็ชนหลุดก็มีนะครับชนหลุดก็มีแต่เลขเขามาทุกงวดครับ4ตัวนะครับ4ตัว วันนี้ครับ3875นะครับ3875สำหรับอาจารย์พูนพินนะครับวันนี้เด่นใต้ให้6258นะครับ6258งวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุด ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ มาดูหน้านี้นะครับอาจารย์พลอยไหมนะครับอาจารย์พลอยไหม3567นะครับ3567อาจารย์พลอยไหมนะครับ3567นะครับเด่นบนนะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่ให้ล่างขึ้นบนนะครับ งวดที่แล้ว อาจารย์พิชิตนะครับ12847นะครับ ดึงเด่นมาที่748นะครับ748เข้าไปที่5นะครับอาจารย์พลอยไหมเข้าไปที่2นะครับ เด่น2กับ8นะครับ มาคู่นะครับอาจารย์พลอยไหม ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ จานนี้วัดแว่นนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ให้4กับ9นะครับ4กับ9งวดที่แล้วให้6กับ3นะครับ6กับ3หลุดนะครับงวดที่แล้วอาจารย์นิวัฒน์แว่นหลุดนะครับ อาจารย์ทวีชัยนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อ ถ้ำวัวแดงนะถ้ำวัวแดงเดินดีนะ งวดที่แล้วเข้าไหมเอ่ยงวดที่แล้ว ดึงไม่เข้านะครับดึงไม่เข้า ดึงเด่นมาที่5กับ6นะครับ ถ้ำวัวแดง แอดก็จับเอามา เข้าไปที่5นะครับ อาจารย์สำเริงนะครับ เอาไปที่2อาจารย์แก้วเพชรนะครับอาจารย์แก้วเพชร เด่นเดินดีนะอาจารย์แก้วเพชร เข้าไปที่52นะครับ อาจารย์แก้วเพชรนะครับ ชาลิตีนะครับก็ยังเข้าเดินดีเหมือนเดิมนะครับ8 5 2 5 0นะครับ ชาลิตีนะครับ ทวีทรัพย์นะครับทวีทรัพย์ ก็แคปไว้เลยนะครับหน้านี้นะครับ ถ้ำวัวแดงนะครับถ้ำวัวแดงก็มี4กับ7เหมือนกันนะครับ4กับ7อาจารย์ทวีทรัพย์ก็มี4กับ7นะครับ ชาลิตินะครับมี7นะครับมี7เอาแคปไว้หน้าบนนะครับหน้าบน ก็มาต่อเลยนะมาต่อเลย หน้าสุดท้ายนะหน้าที่เด็ดของเรานะครับ หนุ่มบางนารานะครับเพชรศรีวิชัยนะครับ8 5 2นะครับ ชุด3ตัวที่แอดจับให้นะครับ ชุด3ตัวที่แอดจับให้นะครับ8 5 2นะครับหน้านี้นะครับ8 5 2 5 0นะครับ นี่จับคู่ไม่เข้านะครับของเขาเข้า52นะครับ เข้า52นะครับ แต่3ตัวไม่เข้านะครับ3ตัวไม่เข้า จะเอามาใส่8 5 2นี่ก็เข้าเลยนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ เลขพิเศษหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มก็ไม่เข้านะครับ นี้ปู่มหาธาตุนะครับ8 5 2 50นะครับ ก็มาของใหม่กันเลยนะครับของใหม่ ใครจะแคปไว้แคปไว้เลยนะครับ หน้าสุดท้ายนะหน้าสุดท้าย อาจารย์สำเริงนิบงนะครับอาจารย์สำเริงนิบง วันที่แล้วเข้าไปที่52นะครับ นี่ครับเข้าไปที่52นะครับ ชุดนี้ของเขาเดินดีนะครับ ให้ล่างแต่ส่วนมากจะขึ้นบนนะครับชุดนี้นะครับ ก็3งวดที่ผ่านมานะครับ3งวดที่ผ่านมา นี่นะครับงวดที่ออก46เอางวดก่อนนะครับ342 26นะครับ เข้าไปที่24นะครับ นี่งวดที่ออก246ออก64นะครับ ให้ล่างนะครับแต่ชอบขึ้นบนนะครับชอบขึ้นบน อันนี้ก็เข้าดีนะครับ อันนี้ไม่เข้านะครับ งวดนี้นะครับ เข้า2หลุด1นะครับ แถมมาตัวกลับด้วยนะครับ อันนี้มาทั้ง2ทั้ง5นะครับสำหรับ อาจารย์ สำราญนิบงนะครับ ก็มาตามต่อวันนี้นะครับมาตามต่อวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจับคู่3ตัวให้เลยนะครับ3ตัว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับ ก็ใครจะสั่งซื้อหนังสือก็มีผลิตภัณฑ์แปะอยู่ในวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจหนังสือเล่มไหนก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ